วัยรุ่น adolescent วัยรุ่นหมายถึงบุคคลที่มีอายุอยู่ช่วงระหว่าง สิบสามถึงยี่สิบ ปี เป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงจากวัยเด็กก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ รู้ได้อย่างไรว่าเป็นวัยรุ่นแล้ว วัยรุ่นจะเป็นช่วงวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญในสององค์ประกอบด้วยกัน มีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางร่างกาย และโครงสร้างทางด้านจิตใจ วัยรุ่นชายกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย วัยรุ่นชายจะเริ่มมีปริมาณไขมันที่พอกตามลำตัวลดลง ในขณะเดียวกันกล้ามเนื้อมีขนาดโตและก็มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น วัยรุ่นหญิงกับการเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย วัยรุ่นหญิงเต้านมจะเริ่มมีการขยายตัว สะโพกก็จะเริ่มผายออก ในขณะที่เอวคอดเล็กลง และก็เริ่มมีขนบริเวณใต้รักแร้และบริเวณหัวหน่าว เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราโตขึ้น แน่นอนว่าการชั่งน้ำหนักและวัดส่วนสูง ถือได้ว่าเป็นวิธีการสำคัญที่จะทำให้เราได้ข้อมูล เพื่อนำไปเปรียบเทียบมาตรฐานการเจริญเติบโตทางร่างกาย โดยอ้างอิงจากกรมอนามัยของกระทรวงสาธารณสุขนั่นเอง พัฒนาการของวัยรุ่นทั้งสี่ด้าน วัยรุ่นหญิงจะโตเร็วกว่าวัยรุ่นชายล่วงหน้าประมาณ สอง ปี ต่อมน้ำนมก็จะเริ่มมีขนาดใกล้เคียงกับผู้ใหญ่ สะโพกขยายกว้างขึ้น หน้าอกโตขึ้น ใบหน้าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ขนรักแร้และขนบริเวณอวัยวะเพศมากขึ้น ต่อมเพศหลั่งฮอร์โมนออกมากระตุ้นการตกไข่ เริ่มมีสิวตามใบหน้า กล้ามเนื้อกระดูกแข็งแรงขึ้น มีเสียงแหลม เริ่มมีเลือดประจำเดือนหรือระดู รังไข่เจริญเติบโตเต็มที่ วัยรุ่นชายจะเริ่มเห็นชัดเจนช่วงอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปี อารมณ์ของวัยรุ่นชายนั้นค่อนข้างรุนแรงในการแสดงออกอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ วิตกกังวล ดีใจ แสดงออกได้อย่างเปิดเผย ส่วนด้านสังคมเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นแล้ว ก็จะเริ่มมีการรวมกลุ่มของเพื่อนเพศเดียวกัน นำไปสู่การรวมกลุ่มของเพื่อนต่างเพศ เริ่มที่จะมีความยอมรับการแตกต่างของเพื่อนในกลุ่ม ชอบปฏิบัติกิจกรรมร่วมกันเป็นหมู่คณะ สร้างกลุ่มของตนเองด้วยความชอบที่เหมือนกัน ทำกิจกรรมเหมือนกัน มีแนวคิดคล้ายๆกัน ด้านสติปัญญาและการเรียนรู้ของวัยรุ่น แน่นอนว่าจะเริ่มมีความซับซ้อนมากกว่าวัยเด็ก เข้าใจในเรื่องของสัญลักษณ์ สิ่งที่เป็นนามธรรมมากขึ้น มีพัฒนาการกระบวนการคิด รู้จักการวิเคราะห์ และก็ใช้เหตุผลในการคิดเมื่อเจอกับเหตุการณ์ปัญหาต่างๆ ตามความคิดประสบการณ์ของตนเอง